मिटाकर आपके मर्दों की भूख हम तुम औरतों का रुबाब रखते हैं।
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับแอดฟังกับช่องฟังนะครับ ในนาทีนี้นะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักคังคุไบที่ถูกรับบทโดยอาเลียนบาทโสเภณีผู้ทรงอิทธิพลจากหนังที่กำลังเป็นกระแสบน
तुझे क्या लगता है Gangubai क्यों खाती है?
Netflix ในตอนนี้อย่างคังคุไบหรือหญิงแกร่งแห่งมุมไบสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าทำไมคังคุไบถึงดื่มชาบนจานรอง
तुझे तो दिन में तारे दिखाऊंगी।
ก็สามารถคลิกไปดูที่มุมขวาบนเลยนะครับ หรือใต้ description แอดฟังเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้ และตอนนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงสงสัยกันใช่ไหมว่า จุดสีแดงที่อยู่บนกลางหน้าผากของคังคุไบนั้นคืออะไร
सीधा पॉइंट पे आती हूँ मैं।
จุดสีแดงนี้ครับเรียกว่าบินดิครับ มีต้นกำเนิดมาจากคัมภีร์สันสกฤตโบราณ ที่ว่าด้วยการตกแต่งใบหน้า หรือยังมีความหมายทางจิตวิญญาณที่สื่อถึงจุดศูนย์รวมของจักรวาล ส่วนผสมที่ใช้ทำบินดิในอดีตคือไม้จันทน์และขี้เถ้าครับ บินดินะครับเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและโชคลาภ โดยที่ผู้หญิงอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูนะครับจะแต้มบินดิเพื่อจุดประสงค์ทางศาสนา หรือบ่งบอกว่าเธอนั้นแต่งงานแล้ว ว่ากันว่านะครับถ้าอยากเลิกแต้มบินดิเนี่ยต้องมีคำสั่งศาลหรือเลิกลากับสามีเท่านั้นนะครับถึงจะเลิกแต้มได้ นอกจากนี้นะครับขนาดของบินดิเนี่ยยังเป็นตัวบอกช่วงอายุของผู้หญิงอินเดียอีกด้วย หากบินดิใหญ่นะครับหมายความว่าเป็นผู้หญิงที่เริ่มมีอายุแล้ว ส่วนบินดิเล็กนะครับหมายถึงผู้หญิงที่ยังอายุน้อยครับ อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าบินดิจะเป็นวัฒนธรรมของศาสนาฮินดู แต่หญิงสาวชาวอินเดียนะครับที่แต่งงานแล้ว และไม่ได้นับถือศาสนานี้ก็อาจรับวัฒนธรรมการแต้มบินดิไปใช้เช่นกัน ในปัจจุบันนะครับบินดิเนี่ยกลายเป็นที่นิยมในหมู่หญิงสาวทุกวัยเลยครับ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ประเพณีอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องหมายแห่งความงามและแฟชั่นอีกด้วย และวันนี้นะครับเราจะพาไปดูบินดิแบบต่างๆนะครับที่นิยมตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน บินดิสีแดงจิ๋วครับ เทรนด์นี้ครับเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เป็นบินดิที่ดึงดูดใจผู้หญิงอินเดียยุคใหม่ ด้วยการผสมผสานระหว่างความเก๋ไก๋และความดั้งเดิม ผู้บุกเบิกการใส่บินดิแบบนี้นะครับชื่อว่าแอมริตาเชอร์กิล บินดิสำหรับตกแต่ง ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ เมื่อบินดิแบบเดิมดูธรรมดาเกินไป จึงทำให้เกิดการออกแบบบินดิรูปแบบใหม่ขึ้นสำหรับการตกแต่ง ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเป็นที่นิยมในกลุ่มของนักแสดงและอุตสาหกรรมภาพยนตร์อินเดีย บินดิตีลกา บินดินี้นะครับถูกออกแบบมาในรูปทรงยาวคล้ายหยดน้ำครับ และมีความหนาขึ้นจากเดิม เป็นที่นิยมมากสำหรับผู้หญิงอินเดียในช่วง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเเก้าหกศูนย์ ครับ จากนั้นนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับชิลปาโก บินดิแบรนด์แรกในอินเดียที่เปิดตัวบินดิที่มีความสะดวกและใช้งานง่าย ซึ่งทำมาจากสักหลาดสีน้ำตาลแดง พร้อมกาวที่ไม่ทิ้งคราบบนผิว ซึ่งหลังจากนั้นนะครับบินดีก็ถูกผลิตออกมาในรูปทรงขนาดและสีทำให้บินดีกลายเป็นสัญลักษณ์แฟชั่นเหนือกาลเวลาที่ไม่เหมือนใคร เอาละครับสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ได้เลยนะครับ หรือใครสงสัยอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยแอดจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาสำหรับแอดฟังแล้ว ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ